ที่แม่ไม่เข้าใจ แสดงว่า
สวัสดีค่ะ
ตื่นเช้ามาบ่อยจะต้อง
สวัสดีค่ะ วันนี้
ผู้หญิงสวย
วันนี้จะต้อง
วันที่
คู่กับดอกไม้สวยๆ
มีอะไร
เริ่มต้นวันที่
วันนี้เป็นต้นมีอะไรตอนเช้า
19
นึกว่าดาวโปรดพี่
อาหารการกิน
จะ ทิ้งสร้อยของพี่
19 กันยายน
สำคัญ
ไปแล้วสิ
2567
อาหารการกินบ่อยต้องจัดการสำคัญ
ที่จริงดาวทิ้งไปแล้วจ้ะ
เวลา
แต่ว่าสร้อยมันเดินกลับมาหาดาวเอง
สำคัญ
สร้อยมันรักเจ้าของ
เที่ยงคืน 28 นาที
ที่แม่ ไม่เข้าใจ
รักคนให้สร้อย
เราจะเข้าใจแล้ว เราจะเข้าใจแล้ว
แม่เขาอยากให้พ่อพูดอีกรอบหนึ่ง <laughs> ใช่ไหม อะ
เออ
แม่ฟังรู้เรื่องวะ
เออ เข้าใจ
อืม
เราเรื่องแล้ว
ดูสิ
อืม
เมฆก้อนนั้นสวยมากเลย
ตอนเช้าเรื่องอาหารการกิน
ลูก
เหมือนเดิม
ใจเลยอ่ะ
เหรอหรือไง
เออ ตอนเช้า เหมือนเดิม ถึงเวลากินข้าว7 โมง บอลจะต้องทำแปะแปะแปะ ทุกอย่างบอลแปะ
ท้องฟ้า
ข้าวรับแปะ
สวย
ยาก็แปะยา ยายรู้เรื่องหมดยายไม่ต้องพูดอ่ะ ยายรู้หมดเพราะ จบไปแล้ว โอเค โอเคนะ
ไม่ใช่ว่าสะกิด
โอเค จบไปแล้ว
แม่พ่อสะกิดแม่ ไหนไหนสะกิดหน่อยดิสะกิดหน่อยดิเออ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 
แสดงว่า
ทั้งหมด
แม่เข้าใจเรื่องนี้ ดีที่สุด โอเค
นี่เราฝึกงานที่ฝ่ายบริษัทหรือยังอยากไปฝึกงานในฝ่าย
เข้าใจไหม โอเค บอลโอเคไหม
ผมก็กำลังคิดอยู่เหมือนกันครับพ่อ
จ้าโอเคจ้า
พ่อกับดาวเหนือสนิทกันมากเลยนะ
เออเรียบร้อย จากนอกจาก
ผมกับดาวเหนือเรารู้จักกันตั้งแต่เด็ก
พรุ่งนี้จะถึงวัน
ก็เลยสนิทกัน
พ่อจะอาจจะมี
ดาวเหนือเป็นเด็กนิสัยดีนะ
ที่นี่เราจะตัว
น่ารัก แต่ว่าน้องยังเรียนไม่จบ
พรุ่งนี้มีอะไร
เลิกเองก็เพิ่งเข้ามาฝึกงานในบริษัทพ่อได้ไม่นาน
การ
ยังมีเรื่องที่ต้องเรียนรู้อีกเยอะ ครับ
การ รำลึกถึง
ค่อยๆดูใจกันไป
ตายาย จุดธูปเรือ
น้องเป็นเด็กสู้ชีวิต
อาหารการกิน
ไม่ค่อยสนใจเรื่องความรักนะครับ
ทุกอย่าง มันจะจัดการเรียบร้อย
ผู้หญิงแบบนี้ที่เอาชนะใจยาก
แล้วยายเข้าใจโอเค
ตอนผมไปเรียนต่อที่อเมริกา น้องรอผมไปตั้ง4 ปี
โอเคไหม
ถึงตาที่ผมต้องรอ
พ่อถามแม่โอเคไหม
โอเค
เอ๊ะ
เออเข้าใจว่าเก่งมากเก่งมาก เลยโอเค เออ
ทำมือนี่โอเค
สุดยอด
อยู่ด้วยกันมาตั้งหลายปี
จนทุกวัน
ผมไม่เคยไปบ้านเกิดคุณเลย
ไม่มีวันหยุด ครับ
ทำไมอยู่ๆถามถึงบ้านฉันล่ะคะ
ตั้งแต่หลานคุณย้ายเข้ามาอยู่กับเราเนี่ย
แล้วก็ไม่ ว่า
มันทำให้ผมนึกขึ้นได้ว่าผมรู้จักครอบครัวคุณน้อยมากเลยนะ
มัน
ก็
เริ่มแบบว่า
อย่างที่ฉันเคยบอกค่ะว่า พ่อกับแม่ฉันก็ตายแล้ว
เรื่อง อาหารการกิน
ญาติ ก็ไม่ค่อยมีแล้วก็ไม่ค่อยได้ติดต่อกันด้วยค่ะ
เราอยู่ที่บ้านคนเดียว โอเค
แล้วคนที่ชื่อดาวัน
จ้า
ผมเคยได้ยินดาว
มาจับมือจับมือ
ดาวัน
โอเค
อ๋อ นางดาวหวานมันเป็นลูกพี่ลูกน้องฉันเองค่ะ
การ เรียบร้อย
แต่ก็ไม่ค่อยคุยกันเท่าไหร่หรอกนะคะ
จ้า
เข้าใจ
อย่างที่ฉันบอกแหละว่าฉันอะ
เป็นตัวอย่าง
ก็ไม่ค่อยได้มีญาติไหนที่ไหนเท่าไหร่
ที่ดีของพ่อแม่
จะมีก็แต่คุณเท่านั้นนะคะ
ที่เรา ต่อไป ว่าเราจะสามารถทำให้ดีที่สุด
เห็นเพื่อนในเฟซนะคะโพสต์รูปทะเลตรังสวยมากเลยอะ
ว่า จะเป็น
เราไปเที่ยวกันดีไหมคะ
ว่า ว่า